สิบอันดับนักแคสเกมที่ผมชอบที่สุด
ถ้าหิวข้าวกินไก่ทอดนะกลางวัน
อันดับที่สิบ พี่ซีรอส
เข้าใจเปล่า เบื่อยังไก่ทอด หืม เบื่อไก่ทอด
ยัง อันดับที่เก้า พี่ไทเกอร์ ไม่สดไปด้วย อันดับที่แปด X Cross อันดับที่เจ็ด พี่สี่ อันดับที่หก น้ำผมหาไม่เจอ ด็อกเตอร์ดอยเกมเมอร์ไหนวะ อุ้ย เตอร์ ช่างแม่ง อันดับที่หกด็อกเตอร์ดอยเกมเมอร์ มองเจอ อันดับที่ เจ็ดเฮ้ยอันดับที่ห้า เอสตาร์ ถ้าว่าอ่านผิดตรงไหนก็ขออภัยนะครับผม อันดับ ที่สาม
เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft ที่นะครับ
ซ็อกเกอร์เกมเมอร์ครับผมอ่านผิดก็ขออภัยอ่ะ
อ่า Minecraft ได้อัปเดตอีกแล้วนะครับ เป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดหกจุดศูนย์ Alpha Build ห้า นะครับ แต่มันก็ยัง
อันดับที่สอง
Bukkit Build หนึ่งอยู่นะครับผมก็ อ่าถ้าคลิปนี้มี
อี Xyter Tv แล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งกันแล้วนะจ๊ะ อันดับที่หนึ่งที่ผมชอบที่สุดเลย ก็คือ วันนี้เลยจะเป็นใครได้ได้ที่ผมชอบที่สุดครับผมคือ พี่เอ็กกี้ กี้ นี่เอ็กกี้ นี่คือเพจนี่คือผมที่ชอบที่สุดครับผม ยัง ไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วอัดคลิปอยู่ อ้าว ไม่เอาอัดคลิปอยู่ โอ้ยเมื่อกี้ น้องมาพูดว่าคนเดียวก็เป็นนะ โอเคครับน้องมาพูดโอ้ยโทษดิอันดับที่ศูนย์ เราเหลืออันดับที่ศูนย์คือ อันดับที่ศูนย์ ไม่ใช่ละ ชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรวะ ชื่อว่าผมจำไม่ได้ โซโนเอกเกมเมอร์ มันชอบโซโนเอกเกมเมอร์สุดที่ผมดูมา เอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงนี้ครับบ๊ายบายวู้ โอเคครับสำหรับคลิปของเราจบเพียงนี้ครับบ๊ายบาย